แล้วไงซีซั่นนี้เดี๋ยวผมโชว์ตึงคนเดียวเลย ทำไมมา ทุกคนผมอาจจะโหดแบบผิดปกตินะผมบอกก่อนอุ้ย มัน ก็หลุดจะหลุด อย่าไปกลัวนะทุกคนเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าประสิทธิภาพแบบของคิวมีโอปะมันเป็นยังไงผมโชว์ ผมมันไม่มีซีรีส์อ่านให้นะทุกคนผมอ่านเองหมดนะครับเพราะฉะนั้นใจเย็นนะ ไม่จำเป็นเสียงเพื่อนอ่ะดังเกินไม่เอาหรอก เสียงเพื่อนมันดังเกินไม่มันนะดิ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ โอ้ซ้ายเต็มเลย มันรูดผมหมดแม็กเลย แล้วไงเกิดได้ เฮ้ยเจอละ อุ้ยสะดุ้ง เปิดเสียงดังเกินแล้วมันสะดุ้ง Bro come on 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 bro เฮ้ สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีครับ คอมเมนต์พูดคุย คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคนเพลงมันไม่มีนะทุกคนเพราะมันส่วนใหญ่มันก็ติดลิขสิทธิ์
Double kill.
Basic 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 ทุกคนอันนี้ไม่ต้องกรีดนะมัน basic ไปละอันนี้ basic อันนี้คือ basic แบบมาก ร้องล้าอีกแล้วพอคิวมีโหดก็บอกล้าเฮ้ยจะอะไรกันแน่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยไปดิ เฮ้ย จ้านั่นมันคืออะไร โว้วเยี่ย กดนะกดไหนเนี่ย ดูยากจัง คอมเมนต์ได้นะทุกคนผมก็อ่านคอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์เลยทุกคน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อยากให้สิริมันอ่านคอมเมนต์นะทุกคนผมไปหาวิธีมาแล้วมันโอ้โหมันมีแต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่อ่านของไทยอ่ะ เออเขียนได้ภาษาอังกฤษอ่ะ
Triple kill.
งงดิงงเลย งงดีเจคิวมีอ่ะ
Quadra kill.
ขออยู่ของหน่อยดิ ตะกร้าสามมีไหมเนี่ย ทุกวันนี้ถ้าผมจะได้ที่เท่าไหร่ อ่ะ อ๋อมันไม่เดทอะทุกคนเป็นไรอะ ด้านบน คุณผมไม่เห็นคนเลยนะผมบอกก่อน มาดิมาดิ เบสิกมือถือ มือถือก็เก่งได้ทุกคน
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.